จากเหตุการณ์วันที่ สิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับกำลังพลประสบเหตุเหยียบกับระเบิดนะครับบริเวณที่ห้วยตามาเรียจังหวัดศรีสะเกษนะครับส่งผลให้จ่าสิบเอกนะครับเทิดศักดิ์สมาพงศ์นะครับได้รับบาดเจ็บสาหัสข้อเท้า ขวาขาดนะครับพลทหารวชิระพันธนานะครับมีอาการแน่นหน้าอกนะครับจากแรงอัดนะครับพลทหารอภิรักษ์ศรีชมชัยถูกสะเก็ดระเบิดนะครับบริเวณขานะครับพลทหารอนุชาสุจารีมีอาการระคายเคืองจาก เศษฝุ่นหรือเศษเคมีของระเบิดนั่นเองนะครับ เหตุการณ์ดังกล่าวนะครับกองทัพบกนะครับจึงสรุปได้ว่าทุ่นระเบิดดังกล่าวเป็นการลักลอบรื้อลวดหนามนะครับและเข้ามาวางทุ่นระเบิดใหม่ในเขตไทยนะครับโดยมีเป้าหมายคือกำลังพลที่ลาดตระเวนเส้นทางอยู่เป็นประจำการกระทำดังกล่าวแสดงถึงความไม่จริงใจในการลดความขัดแย้งของฝ่ายกัมพูชานะครับและสะท้อนถึงความเป็นปรปักษ์ระหว่างกันซึ่งขัดต่อปฏิญญาร่วมกันที่ลงนามไว้อย่างชัดเจนนะครับจึงย่อมส่งผลกระทบต่อท่าทีของฝ่ายไทยและข้อตกลงต่างๆอย่างอาจหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ